ช่วงวัยรุ่นนะครับก็กินเที่ยวพออยู่กินเที่ยวขนาดไม่เมา ก็มีอีกเคสหนึ่งเหมือนกัน ตอนนั้นก็มีขับรถ ได้ซื้อรถแล้วขับรถ ซีวิก3ประตู
ครับ
ครับแผนเสื้อ3ดอนะครับ
อ่า อ่าสามดอ
รุ่นวัยรุ่นชอบ
ครับ
ก็ขับรถตอนนั้นนอนอยู่พัฒนาการไปเล่นสนุก
ครับ
ยันเช้าไม่ได้นอนเลย
อืมอืม
เล่นกับเพื่อนอะไรกันนะยันเช้าจะไป ซื้อขายพระที่ไทยนรงค์ตลาดไทยนรงค์ซึ่งเป็นตลาดเก่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
สะพานใหม่เหรอ
แถวสะพานใหม่นะครับแถวสะพานใหม่
อ่า ครับ
ปัจจุบันไม่มีแล้วหมดแล้ว
อืมอืม
นะครับเขาย้ายไปที่อื่นแล้วปิดตัวลงไปแล้ว
อืม
แต่ว่ากำลังขึ้นทางด่วนไปเนี่ย ผมขับรถอยู่แล้วช่วงรู้สึกว่ามีช่วงทางโค้งแล้วผมเผลอหลับ
อืม
เอ๊ะรู้สึกว่าใครเหมือนมีความรู้สึกว่าใครมาจับมือกับผมกดปิดแก
อืมอืม
แป้นผมเลยสะดุ้งตื่น
ครับ
บอกว่าโอ้โหแล้วผมรู้สึกใจไม่ดีเลยตั้งแต่นั้นก็
ครับ
คือไม่ขนาดไม่กินเหล้าแต่ว่าพุทธคุณที่เราใช้อ่ะหลวงปู่เขาน่าจะช่วยเราอะไรเงี้ยก็เลยว่าเครื่องรางอะไรก็
อืมอืม อืมอืมอืม
ซื้อมาตลอดอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ที่ซื้อเครื่องรางเรามีลูกค้า
ครับ
นะฮะเล่าประสบการณ์นี้ให้เขาฟัง
อืมอืมอืม
เขาก็ชอบมีเท่าไหร่เอาหมด
ครับ
นะฮะมีเท่าไหร่ก็ซื้อหมดขอให้แบบของแท้อย่างเดียว
อ่า คือหลังจากที่เล่นพระเครื่องไปได้สักพักหนึ่งก็เริ่ม
ใช่
มีเครื่องรางติดตัว
ครับ